ก็ขอสวัสดีพี่น้องคนรักสับปะรดสีผู้ที่สนใจทุกท่านนะครับแล้วก็ FC ช่องเกษตรวาไรตี้ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นเช้าวันศุกร์นะครับ วันศุกร์ที่ 3 พฤศจิกายน 2566 นะครับวันนี้ตื่นแต่เช้านะครับก็พาเพื่อนๆทุกคนนะครับมาเดินชมสวนสับปะรดสีนะครับสูดอากาศบริสุทธิ์ตอนเช้านะครับณ คลองไผ่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะครับทุกคนวันนี้นะครับก็อากาศดีมากๆเลยนะครับทุกคนเพราะว่าเป็นช่วง ที่ฝนนะครับเพิ่งหยุดตกไปนะครับเป็นปลายฝนต้นหนาวนะครับวันนี้ก็เลยพาเพื่อนๆนะครับมาชมสับปะรดสีแต่เช้านะครับวันนี้ ผมมี ต้นสับปะรดสี ชนิดหนึ่งนะครับที่มีสีสวยมากๆนะครับเขาเพิ่งจะ ขับสีสวยๆนะครับในช่วงนี้นะครับ มันคือต้นอะไรเอ่ยเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมพร้อมๆกันนะครับรับรองว่าสวยแน่นอนนะครับทุกคนครับ ไปดูพร้อมๆกันเลยครับ ต้นที่ว่านั้นนะครับก็คือสับปะรดอากาศหรือทิวเลนเซียนั่นเองครับทุกคน ไปดูใกล้ๆครับเพื่อนๆนี่ครับ ต้นนี้ก็คือ ทิวเลนเซียนะครับหรือสับปะรดอากาศครับทุกคน ช่วงอากาศเย็นๆนะครับเขาก็จะ ปลายใบสีออกแดงๆแล้วก็มีสีม่วงอยู่ตรงกลางครับเพื่อนๆเดี๋ยวให้เพื่อนๆชมใกล้ๆนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นลักษณะพิเศษของ ต้นสับปะรดอากาศนะครับ จะมีก้านดอกสีม่วงนะครับตรงกลางแล้วก็มี เกสรนะครับตัวเมียหรือตัวผู้นะครับจำไม่ได้ ตรงก้านข้างบนนะครับเป็นสีเหลืองๆอย่างนี้นะครับ สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆ1ปีเหมือนจะมีให้ ชมประมาณปีละครั้งนะครับเพื่อนๆถ้าจำไม่ผิดนะครับซึ่งสวยงามมากเลยพอเขาหมด ดอกเขาโรยแล้วนะครับ เขาก็จะกลับคืนเป็นสีเขียวนะครับเพื่อนๆเป็นสีเขียวปกติเหมือนพวกนี้นะครับเพื่อนๆมันเป็นต้นที่มหัศจรรย์เหมือนกันนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงที่ สวยงามนะครับน่าชื่นชมเลยนะครับใครที่ ปลูกไว้ที่บ้านนะครับก็คงจะรู้ดีคงได้ชมเหมือนกันนะครับใครที่ไม่มีนะครับลองหามา ลองเลี้ยงดูนะครับเพื่อนๆเลี้ยงง่ายแค่เอาวางไว้เฉยๆนะครับนี่ครับผมวางไว้บนฝาพัดลมอย่างนี้ก็เจริญเติบโตเองนะครับ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับช่วงหน้าแล้งก็รดน้ำบ้างนะครับให้ความชุ่มชื้นเพราะว่าเขาจะเป็น ไม้ที่ดูดซับสารอาหารทางอากาศครับเพื่อนๆเห็นไหมนี่ครับเขาจะมี ท้องใบนะครับสีขาวๆตรงนี้ครับเขาจะเป็นที่ที่เกาะธาตุอาหารจาก ธรรมชาติจากอากาศนะครับเพื่อนๆ ส่วนต้นนี้นะครับก็จะอยู่เป็นกลุ่มเล็กๆนะครับเพื่อนๆนี่ครับก็กำลังจะ ชูช่อออกดอกสวยๆเหมือนกันนะครับเพื่อนๆนี่ครับ สวยงามมากเลยทีเดียวครับเพื่อนๆเดี๋ยวให้ดูรอบๆนะครับ นี่ครับเขายังออกไม่หมดนะครับก็จะ ประมาณนี้นะครับ สำหรับทิลแลนเซียสับปะรดอากาศครับเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็น สับปะรดอากาศนะครับที่มีเคราฤาษีอยู่ด้านล่างครับ ก็จะ สวยงามไปอีกแบบนะครับก็ พาเพื่อนๆมาชมนะครับ ก็ ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็ คอมเมนต์นะครับพูดคุยกันได้นะครับภายใต้คลิปนี้นะครับเพื่อนๆครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมนะครับ อย่าลืมชมโฆษณาให้จบนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับขอบคุณทุกคนนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ